ประกาศกฎหมายใหม่เนี่ยพรบจราจรเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่
ครับ
5 กันยายนนี้เป็นต้นไป
อืม
ว่าคนที่นั่งเบาะหลัง
ครับ
ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
อืม
ถ้าไม่นั่งถ้าไม่คาดจะโดนปรับเงิน
โดนปรับใช่ไหม
2,000 บาทก็มีข้อสงสัยว่า เบาะหลังถ้าเป็นรถเก๋งโอเครถเก๋งรถตู้อันนี้ชัดเจน
อ่าอ่าอ่า อันนี้เข้าใจได้อยู่
อันนี้ชัดเจนนะแต่ในกรณีที่เป็นรถปิกอัพหรือว่ารถกระบะ
อืม
แล้วเป็นนั่งแคปอะแล้วมันเป็นเบาะหลังเนี่ยถือว่าเข้าข่ายไหมว่าต้องคาดไหม
เออ เออ
ล่าสุดทางตำรวจออกมายืนยันแล้วว่า ไม่เกี่ยวกันนะครับ นั่งแคปรถกระบะ
อืม
ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่ถือเป็นความผิดนะครับไม่รวมอยู่ในกฎหมายใหม่ฉบับนี้
อืม
แต่ว่าก็ขอว่า นั่งแคปก็ ไม่ควรเกิน3คน นั่งแคปนะ
อัดทั้งสี่ห้าคน
คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัย
อืม
ของตัวท่านเองด้วย
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ว่านั่งแคปรถกระบะ
เออ
ไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยหรือว่าบางท่านจะคาดก็ยิ่งดี
ใช่เพราะว่าเขาก็มีอยู่แล้วแหละในแคปอ่ะ
เป็นความปลอดภัยของท่าน
ใช่ไหมในแคปเขาก็มีบริการอยู่เหมือนกัน
บางรุ่นมีบางรุ่นก็ต้องไปติดเอง
เออเออ อืม
ถ้าคาดก็ดีแต่ไม่คาดก็ไม่โดนปรับนะ
ครับ อืม
ก็ฝากไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะมีรายละเอียดในเรื่องของข้อกำหนดที่มันชัดเจนกว่านี้
ครับ เออ
ประกาศออกมาอีกชุดหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น
อืม
ไม่มีความสับสนแต่ยืนยันว่า
อื ม
นั่งแคป ไม่คาดไม่โดนปรับ อะไรประมาณนี้นะก็สบายใจได้
สบายใจได้ไปได้
นะครับ